ค่าไฟแค่วันละ1บาท70 สตางค์เท่านั้นเองอะกับตัวพัดลมhatariรุ่นใหม่ตัวนี้พอน้องอัปเกรดที่บอกได้เลยว่าประหยัดไฟขึ้นไปอีกเพราะประหยัดไฟไปเลยเบอร์5ถึง3ดาว ตกค่าไฟเฉลี่ยต่อวันแค่บาท 70 สตางค์เท่านั้นเอง และยังไม่พอยังได้ไปเลยกับตัวดีไซน์ใหม่มินิมอลมีใจแบบนี้ ปรับโฉมให้เลยตั้งแต่หัวจรดเท้า และมาพร้อมกับสีสันที่บอกได้เลยว่าน่ารักน่าใจมากๆ เป็นสี two-tone ที่มีความสดใสและมีความชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของความแรงของลมบอกเลยไม่ผิดหวังสไตล์hatariแน่นอน พอลมแรงลมเย็นและเสียงเงียบเปิดตอนกลางคืนเปิดตอนนอนได้เลย ไม่มีปัญหา เรื่องการรับประกันก็มีมาให้ด้วยถึง 3 ปีเต็ม ใช้งานก็ปลอดภัยด้วยมาตรฐานมก และระบบ thermofuse ที่ช่วยตัดไฟให้อัตโนมัติ และพิกัดในตะกร้า ตอนนี้ยังมีราคาโปรพิเศษให้ด้วยนะ ใครสนใจใครอยากได้ก็อย่าลืมรีบกดสั่งซื้อทันก่อนที่โปรจะหมดกันด้วยนะคะ